ร้านรุ่งเรืองนานาพันธ์ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ผลิตและจำหน่ายสินค้าสังฆภัณฑ์ทุกชนิด โทรศัพท์ 081 808 4352
สนับสนุนโดย สวนสัตว์ขอนแก่น แหล่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ดื่มนมให้สนุกโยเกิร์ตพร้อมดื่มนมสดแท้ 100%ตราไทยเดนมาร์ก
วันเสาร์ที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2564 เวลา 9 นาฬิกา ณ วัดสิริธรรมิกาวาส ตำบลโคกศรี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ประกอบพิธียกฉัตรและสมโภชฉลองมณฑปเจดีย์อัฐบริขาร พระครูสิริสารธรรม สมจิตร ปฏิมิตโต อดีตเจ้าอาวาสวัดสิริธรรมิกาวาส อดีตเจ้าคณะตำบลโคกศรี โดยมีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ประธานฝ่ายสงฆ์ ดร.วรโชติ พัฒนาดำรงจิต ประธานฝ่ายฆราวาส พระราชประสิทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดเทพปูรณาราม รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น รองศาสตราจารย์ ดร.พระโสภณพัฒนบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดธาตุพระอารามหลวง รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระครูอรรถสารเมธี เจ้าอาวาสวัดวุฒาราม เจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่น พระเถรานุเถระ ข้าราชการ ชาวบ้านตำบลโคกศรี และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธี เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที พระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์
นั่นก็คือพิธียกฉัตรมณฑป มณฑปนี้สร้างเอาไว้เพื่อจะบรรจุอัฐิอัฐบริขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริสารธรรม อดีตเจ้าอาวาสวัดสิริธรรมิกาวาส ความจริงก็บรรจุหลายๆ อย่าง ก็เนื่องจากว่าเมื่อก่อนนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริสารธรรมเป็นเจ้าอาวาสวัดสิริธรรมิกาวาสแห่งนี้ และเป็นเจ้าคณะตำบลจนถึงมรณภาพ ได้ มีคุณูปการสร้างประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมาก แต่เริ่มมาตั้งแต่ พระพุทธศาสนานั้น ประกอบด้วยส่วนสำคัญอยู่ 5 ประการ 1มีศาสดาคือพระพุทธเจ้า 2มีพระธรรมคำสั่งสอนคือพระไตรปิฎก 3มีศาสนบุคคล ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา 4มีศาสนสถาน วัดวาอาราม ภายในวัดก็มีโรงอุโบสถมีศาลาการเปรียญมีกุฏิ มีเสนาสนะต่างๆ 5มีศาสนพิธี เช่นวันนี้เรามีโอกาสได้มาร่วมทำพิธี บำเพ็ญบุญกุศลในส่วนที่เป็นการยกฉัตร ก็เรียกเป็นศาสนพิธี 5 ประการนี้ก็มีส่วนสำคัญ
เวลา 10 นาฬิกา พระสงฆ์สมณศักดิ์ 9 รูป เจริญพระพุทธมนต์ พระราชประสิทธิคุณเจ้าอาวาสวัดเทพปูรณาราม รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น เจิมฉัตร และพิธียกฉัตรขึ้นสู่ยอดมณฑปเจดีย์อัฐบริขาร พระสงฆ์สมณศักดิ์ 9 รูป เจริญชยมงคลคาถา จากนั้นอัญเชิญหุ่นจำลองรูปเหมือน พระครูสิริสารธรรม สมจิตปฏิมิโต อดีตเจ้าอาวาสวัดสิริธรรมิกาวาส อดีตเจ้าคณะตำบลโคกศรี ประดิษฐานณมณฑปเจดีย์อัฐบริขารเป็นอันเสร็จพิธี